ครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านครับวันนี้ผมจากอุบลราชธานีครับพร้อมพี่น้องชาวอุบลทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอครับวันนี้เรา พร้อมใจกันในเรื่องของการท่องเที่ยวเนื่องจากจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความตกลงหรือบันทึกความเข้าใจในด้านการท่องเที่ยวนะครับซึ่งมีการเข้าพรรษาที่อุบลราชธานีและออกพรรษาที่สุราษฎร์ธานีและวันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งซึ่งได้รับความร่วมมือนะครับจากทางพี่น้องชาวอุบลราชธานีโดยเฉพาะหน่วยปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยท่านนายกการกันตินันและก็ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีพร้อมด้วยพี่น้องชาวอุบลราชธานีได้มาร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันวันนี้เพื่อที่จะปล่อยขบวนรถ เทียนแห่เทียนของเราไปร่วมงานงานพนมพระของสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดในเรื่องของการปล่อยตัวเนื่องจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกการจะ กำกับการแสดงด้วยตัวเองเดี๋ยวขอเชิญพบกับท่านนายกการ
ครับ กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและพี่น้อง หลายๆจังหวัดทั้งประเทศ วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี แล้วท้องถิ่น ได้มีการทำจังหวัดอุบลราชธานีทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับจังหวัดสุราษฎร์เป็นบ้านพี่เมืองน้อง เขา สุราษฎร์มา แห่เทียนเราไปชักพระ แล้ววันนี้เราจะมีการปล่อยขบวนเทียนพรรษาเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วถือโอกาสไปขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่านที่สนับสนุน ทางอีสานใต้ของเราเมื่อมีภัย เข้ามา เราก็ถือโอกาสขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่านครับที่ ได้สนับสนุน ข้าวปลาอาหารแห้งมาให้กับพี่น้องชาวอีสานใต้ของเราเมื่อมี ภัยเดือดร้อนเข้ามา วันนี้เรา จะถือโอกาส ไปเยี่ยมพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อไปร่วมงานชักพระแล้วทำสัมพันธไมตรีกันต่อไปเชิญชวนพี่น้องทั้งประเทศแหละครับว่าเราควรจะไปเที่ยวงานชักพระที่ว่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเพราะว่า เราถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่ง อุบลมีเทียนพรรษาสุราษฎร์มีชักพระ แล้วเราก็บ้านเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ซึ่ง ทำร่วมกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาขณะนี้ก็เข้าสู่ปีที่แปดที่เก้าแล้วเราก็คงจะสืบสานกันต่อไป ก็ถือโอกาสขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านครับ ที่มาร่วมส่ง เทียนพรรษาของเราเข้าสุราษฎร์พร้อมกับนายกเทศมนตรีนครอุบลก็วันนี้ก็ ร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกคนครับก็มาร่วมส่ง ไปถึงชาวจังหวัดสุราษฎร์ทุกท่านครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ปีนี้เนี่ยการเคลื่อนเทียนจัดพิเศษเลยครับ
ครับปีนี้เราก็ มีประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ได้เจอปัญหาต่างๆที่เรานำเทียนไปที่จังหวัดสุราษฎร์เราได้เคลื่อนขบวนไปแต่เราก็มีปัญหาอุปสรรคมากมายปีนี้เราได้มีการพัฒนายกเทียนขึ้นสู่รถเครนแล้วก็นำสู่ พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาจจะใช้เวลาสักสองสามวัน ก็แต่ก่อนเราไปกันถึง เกือบสิบวันถึงจะไปถึงเราก็เจอปัญหาอุปสรรคมากมายแล้วก็เทียนเมื่อไปถึงแล้วก็ทำให้เทียนของเรานี้ต้องมีการซ่อมแซมบูรณะอย่างมากมาย วันนี้เราก็จะเคลื่อนให้ ไปให้เร็วที่สุดแล้วก็เพื่อจะได้ไปแสดงให้พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ชม แล้วพร้อมกับนางรำของโรงเรียนพิบูลมังสาหารอีกกว่าร้อยชีวิตที่จะเคลื่อนเข้าสู่สุราษฎร์ธานีครับ